อืมเมื่อกี้ไอตอนที่เราสู้อีกคนหนึ่งเพื่อเอาหมวกนะดูใน quest นะครับ quest อันไหนอันนี้ป่าวะ เนี่ย เนี่ยมันจะบอกแล้วถ้าคุณได้ได้หมวกแล้วเนี่ยเห็นไหม คุณได้หมวกจาก ไลเล่ฮะ โอเคเราได้หมวกมาแล้ว ต่อไปที่เราจะไปเอานะ ทำอะไรต่อดีเนี่ย ต้องไปส่ง quest นี่ก่อนนะไปส่ง quest ไอ้ quest ห้องครัวก่อน เดี๋ยวค่อยส่งทีเดียวนะ เนี่ยหมูเนี่ยเอา เฮ้ยแต่เอากอรี่นี่ว่ะ ต้องฆ่าหมูเพื่อเอากอรี่นะ อืมอืมอืมอีดอีดอุดอุดอีอีอุดอุดอีอีอุดอุดอยู่นั่นแหละแม่งรำคาญชิบหาย ร้องอย่างก็ไม่ใช่หมู เก็บ ไปแล้ว thank you มากเพื่อน ให้กูตีฟรี มานะมากระท่อมที่ เราเก็บเสื้อนะครับ ไอ้ที่ผมให้ไปเก็บเสื้อเนี่ยตรงเนี้ย เราจะมานอนครับเปลี่ยนช่วงเวลาเฮ้ยอะไรวะ เก็บ มาเปลี่ยนช่วงเวลาเป็น midnight นะครับเพื่อ เราจะไปเอาไปขโมยรองเท้ากันฮะ sleep until midnight ฮะ โอเคครับมืดแล้วฮะ เริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็น อันนี้เพื่อเพื่อคลิปของผมนะผมกดเอ่อ เพิ่มไฟสักนิดนึง เดี๋ยวคน ดูเดี๋ยวคนผู้ชมจะมองไม่เห็นนะมันมืด เอาไว้แหลก มาที่หมู่บ้านนะครับ ก่อนจะเข้าไปต้องดูนะครับทหารอยู่ข้างนอกไหมมีใครอยู่ข้างนอกอีกหรือเปล่า ทหารหลับกันหมดหรือยังนะครับ ทหารหลับหมดแล้วครับแล้วก็กดสนีครับเข้าไปเลยครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ผม เอารองเท้ารองเท้าไม่อยู่ในหีบนะครับรองเท้าอยู่หน้าหีบขโมยได้แล้วครับ ขโมยเสร็จก็ออกไปนะ หลักการหลักการสนีครับย่องเบาง่ายๆเลยนะครับ สมมติถ้าคุณสนีขึ้นมาเนี่ย แล้ว มีเสียงพูดเนี่ยมีเสียงคนพูดเนี่ยแสดงว่ามันเห็นเราแล้ว แต่ถ้าไม่มีเสียงคนพูดแสดงไม่มีใครเห็นนะ คุยกับโอไอโอซาริโอ กดอันแรกครับ quest เสร็จแล้วครับ โอเคฮะ แพตตี้กลับมาคุยกับเราแล้ว กด เอฟ ห้า
Let's go.
อ่า ไม่มีอะไรละ โอเค ต่อไปเราก็ดู quest นะ
I got your damn supplies.
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอที่เราตกลงกันไว้ให้พาร์ตี้ทัวร์นะครับ เราต้อง มันบอกเราแผนเราก็คือเราทำให้แล้วเราจะมาแชร์เงินเงี้ย ห้าสิบห้าสิบ เราให้ไปเถอะ ถ้าไม่ให้เดี๋ยวเรื่องใหญ่ ต่อไปก็มาดู quest นะ นี่ครับ I have the boot นะฮะ คือได้รองเท้าแล้ว ได้หมวกแล้ว เหลือแบ็คแบ็คเพียวกับ แบ็คเพียวกับอะไรอะ แบ็คเพียวกับเสื้อนะฮะ เสื้อลากอก ลาโกก ลากอก อะไรก็ไม่รู้ชื่อแม่งแต่ละคน ตอนนี้ตอนกลางคืน ก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนนะ เพราะว่าคลิปมันมืด ไปเปลี่ยนช่วงเวลาก่อนครับ เฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ไปนอนเตียงที่เดิมนะครับ เปลี่ยนช่วงเวลาต่อฮะ เฮ้ย ทำไมมีกาดมายืนแถวนี้วะ เข้ามาได้ป่ะน้อง ห้องนอน อ๋อ ไอ้บ้านนี่มันบ้านวอลเกอร์วะเนี่ย บ้านคนงานเนาะ ไอ้ตูก็เพิ่งจะรู้ นึกว่าบ้านร้าง โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งแย่งที่นอนหมดเลย แล้วกูจะนอนตรงไหนวะเนี่ย เวละ เวละกู นอนไหนวะเนี่ย แม่ง เฮ้ย ไม่เอา เดี๋ยวค่อยอัพนะ เดี๋ยวค่อยอัพคันนิ่ง เบสยังไม่เห็นใช้เลย อืม เนี่ย มีเสียงพูดนะ แสดงว่าเราสเนคไม่ได้ เฮ้ย หันไปทางอื่นดิวะ แสด กูจะนอน ในบ้านหลังน่าจะมีนี่อยู่ ย่องเข้าไปครับ มีที่นอนว่างสักที่ไหมครับพี่ โอ้โห แม่งนอนกันหมด แล้วกูจะนอนตรงไหนวะเนี่ย เวลาหาที่นอนไม่ได้ฮะ สวยมากเลยฮะ ในตรงนี้ก็มีกาดยืนเฝ้าครับ ยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ไปบนเรือดีป่าวะ บนเรือน่าจะมีเตียงอยู่ เฮ้ย มีป่าวะ ไม่น่าจะมีนี่หว่า โอ้ แม่งหาที่นอนไม่ได้ เนี่ย นอนพื้นก็นอนได้นะ แม่งไม่อยากนอน ต้องนอนเตียง เรื่องมากว่ะ บนเรือน่าจะมีกัปตันอยู่แล้ว
Core, it don't half make life easier having
อืมหาที่นอนหาที่นอน เตียงสักเตียงหนึ่ง มาลงใต้เรือทั้งนั้น สักเตียงหนึ่งอะ ขอแค่เตียงเดียว ขอแค่วิเดียว ขอนอนแค่วิเดียวก็พอแล้ว
Core, it don't half make life easier having slaves around.
โอ้นี่กู วนทั้งเรือไม่เจอ เตียงเลย
Yeah, nice to give me poor old back.
อ่าเจอเตียงแล้วครับ เตียงใครไม่รู้กูนอนแล้ว next morning ครับ อากาศเช้าๆสดชื่นนะ เตียงใครวะ แม่ ห้องกัปตันปะวะ <laughs> ไม่ได้กูมานอนห้องกัปตันเลยเนี่ยเออเห็นไหม คบเพลิงหมดแล้วทิ้งอัตโนมัติครับใช้ไม่ได้แล้ว แหมได้นอนห้องกัปตันนะ
Yeah, nice to give me poor old.
กัปตันก็ไม่รู้ไปไหนช่างหัวมันนะ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อเสื้อจาก คาร์เตอร์นะครับเสื้อของลาลาโก้จากคาร์เตอร์นะ ต่อไปเหลือแค่แบ็คเพียวแบ็คเพียวนี่ก็ไม่รู้มันอะไรจำไม่ได้ละ เฮ้ยอะไรวะ อืมอืมอะไรวะเนี่ย ทำไมตอนเช้ามันมืดๆวะ คุยคาร์เตอร์ครับ
That's right. Well,
อ้าวอะไรวะเนี่ย Show me what you got อ้าว Show me what you got
Sure.
จะเห็นนะครับ ชื่อลาโก้ leather shirt นะ ต้องมีชื่อลาโก้อยู่เป็นของลาโก้ ร้อยห้าสิบนะครับ เราก็ซื้อมาครับ ในตอนแรกๆเนี่ยไว้เก็บชีสก่อน มีหีบด้วยครับ ลืมดูหีบ เก็บไว้ก่อน หาของฮะ เอาแม่งหมดนี่แหละ เราจะเห็นนะฮะ ไอ้พวกชุดลาโก้ที่เราได้มาบอดี้ เราสามารถใส่ได้นะครับ <laughs> ขโมยแม่งมาใส่นะ อ่ารองเท้าได้มันจากมานะ เอามาใส่ครับ คือเราสามารถใส่ได้นะครับ เกียนไหมแล้วเนี่ย อ่า ใส่เสื้อใส่รองเท้าโอเคนะ เพราะว่ารองเท้ากับเสื้อมันดีกว่า เราเลยต้องใส่ฮะ ส่วนแบ็คเพียวนี่มันอะไรวะ Black Pearl ต้องไปคุยกับลาโก้อีกทีนะ อ๋อ Black Pearl รู้แล้วมันให้ทำยังไง แบ็คไอ้ Black Pearl นี่ต้องให้ pickpocket ครับ คือขโมยของจากคนอื่นนะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ย่องเบาไปขโมยนะต้องคุยแบบมีทักษะนะ คือเราหาหาสามชิ้นได้แล้วเนี่ย ให้มาคุยกับลาโก้อีกทีนึง เนี่ยแล้ว how do I get the pearl
How do I get the pearl? Uh,
No worries.
เมื่อเราคุยแล้วเนี่ย ลาโก้บอกว่า
Can you make...
รู้จัก pickpocket ไหม เราก็เออ คือเราไม่รู้จักไง เราต้องมีค่า เราต้องมี status pickpocket ก่อนนะครับ
Can we... Can you...
โดยการเรียนจากมันเนี่ย I want to go to pickpocket เราต้องเรียนจากมันก่อนนะครับ ได้นะ พันโกกับ cunning สองนะ cunning ผมสองนะ เหลือแค่เงินพันหนึ่งไม่มีเงินนะ ก็ค่อยมาทำที่หลังนะ ต่อไปเราก็ลุย map ต่อแล้ว จากัวไม่ จากัวไม่เท่าไหร่ จากัวเดี๋ยวค่อยเก็บ มาทางนี้ครับ มาทางต่อนะ มาทางอะไรนะด้านขวาของเมืองนะ ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงมาเราจะเห็นป้อมป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมนี้เราเข้าไปไม่ได้นะ เป็นป้อมของวัดโคนะ เรามาทำ quest เฉยๆนะครับ
Who are you? I can.
เดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวการคุยกับคนนี้ให้ฟัง ขอคลิกมั่วๆแป๊บนึงนะ วัดโก้บอกว่านะครับว่าเนี่ยว่าอย่าไปทางเหนือทาง north north ก็คือเนี่ย ด้านซ้ายเราเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันบอกห้ามไปนะอันตราย ผมก็เคยลองไปนะ อันตรายอย่างที่มันพูดจริงๆนะครับ เพราะงั้นเราก็ไม่ควรไปนะครับ หรือถ้าใครอยากไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู กด M ฮะ ไอ้ขึ้นคุณคุณขึ้นไปอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นไปตามเมาส์ผมเนี่ย มันไม่อันตรายหรอกครับ แต่ถ้าคุณไปตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ช่องเขาเล็กๆตรงเนี้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปนิดนึงเนี่ย คุณจะไปโผล่ตรงเหวตรงเนี้ย เหวตรงนี้นะครับ พอคุณไปโผล่ตรงเหวเนี่ย คุณก็ตรงขึ้นไปครับไปทางเหนือนะ คุณก็จะเจอถ้ำอยู่ทางซ้ายนิดนึงตรงเมาส์ผมเนี่ย อย่าเข้าไปนะครับ อย่าเข้าไปนะ ใครจะเข้าไปก็กด save หน้าถ้ำก่อนนะ กด เอฟ ห้า นะครับ เราจะเห็นวงกลมนะ วงกลมสองที่ เป็น เป็น fast fast travel นะ เดินทางเร็วนะ ถ้าเราจะไปทางไหนเราก็กดตรงนั้นมันก็จะไปเลยครับ ไม่ต้องมาเดินรอบ map อะไรอย่างนี้ น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ เก็บแอปเปิลครับ บ้านบาโก้เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งครับที่ไว้สำหรับ นอนนะครับ มีเตียงครับ ผมลืมคิดถึงเรื่องนี้ไป ตอนนี้เข้าบ้านมันครับ ขโมยของเนี่ย เราใส่ชาติจนแล้ว วายครับ เก็บ รอเฟสเก็บ ปลาดิบนะฮะ มีชีสล็อก ไม่ได้ฮะ แล้วก็มีแค่เตียงนอนแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เราก็ออกกัน ไม่มีอะไรฮะ ในทางข้างบนไปทางเหนือผมไม่ขอไม่ขออธิบายนะ ไปแล้วเสียเปล่า ไปแล้วตายฟรีพูดง่ายๆ ไม่อยากจะไป มันก็โหดเกิน เราก็ลงมาข้างล่างต่อครับ จะมี quest quest หนึ่งนะครับ จากไอ้อ้วนๆอ่ะ ไอ้คนที่สูงที่สุดอ่ะ ในเกาะเนี้ย ไอ้ทหารนั่นอ่ะ อ้วนๆอ่ะ มันบอกให้เรา bounty quest bounty ครับ ให้ให้ฆ่า ให้ฆ่าพวกทาสที่หนีออกไปนะ สาม สามคนนะ เอาหัวมาแสดงเป็นหลักฐานนะ หัวมันนะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ข้างหน้าเจอลิงสามตัวนะ ไอ้ลิงลูกลิงอะไม่เท่าไหร่ฮะ แต่นี่เป็นลิงใหญ่นะ เราต้องสู้ครับ เพราะมันกัดเรานะฮะ เนี่ย ลิงที่โตเต็มวัยนะ ถ้าลูกลิงไม่เท่าไหร่หรอกครับ ทราย ทรายใช้ได้ผลเปล่า ทรายใช้ไม่ได้ผลนะ เฮ้ย ใช้ได้ผลเว้ย เนี่ยลิงมีตาฮะ ตรงนี้เราต้องได้แพทแพตตี้มาก่อนนะครับ ไม่งั้นสามตัวนี่เราก็ไม่ไหวนะคนเดียวอ่ะ กดผิด ลิงไม่สามารถเก็บอะไรได้ ไม่มีอะไรติดตัวเลย มาถึงตรงนี้กด เอฟ ห้า ครับ จะเห็นคนอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นคนประมาณสามคนอยู่ข้างหน้า เนี่ยแหละคือท่าที่หนีมา เราต้องฆ่าสามคนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปคนเดียวเนี่ย ตายแน่นอนครับ เพราะแต่ละคนนี้แบบแม่งเก่งอะ่ะ เพราะงั้นเราต้องมากับปาร์ตี้ให้ช่วยนะครับ ตรงนี้นิดนึงครับ เอ้ย ไม่ต้องมั้ง ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นปืนหรอก ใช้ทรายนี่แหละ สู้กับแม่ง